สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้ผมจะมาชวนคุยอัปเดตข่าวนะสถานการณ์ทางภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับผมยังติดตามสถานการณ์ในซีเรียอยู่นะเพราะว่าดูแล้วเนี่ยไม่น่าไว้วางใจถ้าว่าผมเป็นประชาชนชาวซีเรียเนี่ยผมบอกว่าอาจจะดีใจนะครับที่จะได้เสรีภาพมาแต่ก็เป็นห่วงกันนะว่าเสรีภาพเนี่ยมันจะไม่มีแผ่นดินเหลืออยู่หรือเปล่าเพราะว่ากองกำลังต่างชาติเองนะฝ่ายกบฏต่างๆก็จ้องจะเอาแผ่นดินเพิ่มนะครับหรือในที่สุดแล้วเนี่ยรัฐบาลใหม่ของซีเรียจะเหลือพื้นที่นะให้ปกครองจริงๆเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์นะ 10% 15% หรือไม่นะดูข่าวแปลต่างประเทศจีนนะครับ เนทันยาฮูนะทำให้นะครับโจรานิเนี่ยรำคาญนะด้วยแผนที่ราบสูงโกลานใหม่หรือไม่นะครับยึดครองเขตฉนวนกันชน เนทันยาฮูนะครับท้าทายบรรดาภัยคุกคามของโจรานินะ อิสราเอลนะครับประกาศการขยายตัวของบรรดาที่ตั้งถิ่นฐานในซีเรียเนทันยาฮูนะครับมุ่งหมายที่จะเพิ่มประชากรของอิสราเอลมากขึ้นในซีเรียรัฐบาลเนทันยาฮูนะครับได้อนุมัติ1แผนการนะครับที่จะขยายบรรดาที่ตั้งถิ่นฐานบนที่ราบสูงโกลานในซีเรียเนทันยาฮูนะครับมุ่งหมายที่จะทวีคูณประชากรอิสราเอลบนโกลานทำการวิงบอนนะครับบรรดานะความห่วงกังวลสงครามนะครับของซีเรียรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของอิสราเอลนะครับอิสราเอลแคสนะครับได้แถลงว่าบรรดาภัยคุกคามต่างๆนะจากซีเรียยังคงมีอยู่แม้ว่าการขับไล่อัสซาดเนี่ยออกไปสิ่งนี้นะครับมาหลายชั่วโมงภายหลังนะผู้นำในความเป็นจริงของซีเรียนะครับได้ข่มขู่นะอิสราเอลที่จะหยุดการปฏิบัติการของพวกเขาในซีเรีย ผู้นำนะครับฮายัตทาเฮอร์อัลแชมนะครับหรือว่า HTS อาบูอัลโจรานินะครับได้กล่าวหาอิสราเอลของการใช้ข้ออ้างที่เป็นเท็จต่างๆอัลโจรานินะครับกล่าวอ้างนะบรรดาการโจมตีทางอากาศของอิสราเอลนะต่อแผ่นดินของซีเรียคุกคามการขยายตัวบรรปลายแล้วก็ข้ามเส้นแดงต่างๆข้อความของโจลานินะครับสำหรับเนทันยาฮูจากแหล่งข่าวนะข้อความที่ตัดตอนมาจากการให้สัมภาษณ์กับทีวีซีเรียนะครับว่าพวกเราไม่ได้กำลังที่จะปะทะในความขัดแย้งกับอิสราเอลบรรดาข้อโต้แย้งต่างๆของอิสราเอลสำหรับการเข้าสู่ซีเรียเนี่ยไม่คงมีอยู่ต่อไป อิสราเอลนะครับใช้การปรากฏตัวของอิหร่านเป็นหนึ่งข้ออ้างที่จะเข้าซีเรียพวกอิสราเอลนะครับได้ข้ามเส้นแดงต่างๆของการปะทะกับซีเรียฝั่งอิสราเอลนะครับได้ละเมิดข้อตกลงหยุดยิงปี 1974 ชุมชนนานาชาตินะครับต้องแทรกแซงหยุดการขยายตัวบรรปลายของอิสราเอล โจลานินะครับได้เน้นย้ำนะการพุ่งความสนใจของซีเรียนะครับต่อการสร้างขึ้นใหม่และก็การหลีกเลี่ยงนะครับบรรดาความขัดแย้งใหม่ๆนะต่างๆเนี่ยนะครับกับอิสราเอล เราประเทศอาหรับนะครับรวมถึงซาอุดิอาระเบียนะครับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์และก็จอร์แดนนะครับได้ประณามการยึดครองเขตฉนวนกันชนนะครับที่ราบสูงโกลานสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับได้เรียกการยึดครองนะว่าเป็นหนึ่งการละเมิดของกฎหมายระหว่างประเทศนะรวมถึงข้อตกลงสงบศึกนะครับในปี 1974 บรรดาการโจมตีของ IDF ไม่นานมานี้นะครับได้พุ่งเป้าหมายบรรดาที่ตั้งต่างๆ มากกว่า 350 นะที่ตั้งในซีเรียทำการทำลายคลังอาวุธต่างๆ รัฐบาลรักษาการของซีเรียนะครับได้เร่งเร้านะบรรดาสมาชิกของสภาความมั่นคงแห่งสหประชาชาตินะครับที่จะกดดันอิสราเอลที่จะหยุดการโจมตีต่างๆ รัฐบาลของซีเรียนะครับต้องการอิสราเอลนะให้ถอนตัวออกจากพื้นที่ต่างๆ ที่ทำการละเมิดนะข้อตกลงสงบศึกในปี 1974 อิสราเอลนะครับได้ขยายการยึดครองของพวกเขาทำการยึดครองนะภูมิภาคโกลานและบรรดาเมืองต่างๆของซีเรียนะครับใกล้ดามัสกัส ทหารของอิสราเอลนะครับได้เริ่มการโจมตีต่างๆนะครับเกือบ 300 ครั้งนะทำการทำลายกองทัพอากาศของซีเรีย และบรรดาป้องกันภัยทางอากาศนะที่ไม่ได้ ใช้งานนะครับมันข่าวแปลจากประเทศชิ้นนี้นะครับก็บอกนะครับว่าอิสราเอลนี้ตอนนี้บุกนะไม่สนหน้าอินหน้าพรมนะครับนะบุกเข้าไปยึดนะที่ราบสูงโกลานของซีเรียทั้งหมดนะครับและดีไม่ดีจะยึดเพิ่มหรือเปล่านะครับ ก็เรียกว่าเป็นการท้าทายนะภัยคุกคามของโจลานิแม้ว่าโจลานินะครับซึ่งเป็นผู้นำใหม่นะของซีเรียนะครับจะออกมาขู่เนี่ยนะก็อิสราเอลก็หากลัวไม่นะครับประกาศที่จะขยายตัวนะของบรรดาที่ตั้งถิ่นฐานในซีเรียด้วยนะจะเพิ่มประชากรอิสราเอลเนี่ยบนที่ราบสูงโกลานเป็น2เท่านะครับนะเราอนุมัติแผนแล้วล่ะ นะเพราะฉะนั้นตอนนี้ทางซีเรียก็ได้แต่วิงวอนนะครับชุมชนนานาชาติได้เข้ามาช่วยนะคำถามก็คือใครอยากเข้ามาช่วยนอกจากกลุ่มที่มีผลประโยชน์ซึ่งขณะนี้เห็นแล้วนะครับกลุ่มนี้มีผลประโยชน์ก็มีตุรกีสหรัฐนะครับแล้วก็บางชาติในอาหรับก็ไม่รู้ช่วยจริงช่วยไม่จริงรวมถึงรัสเซียนะเพราะฉะนั้นอยู่ที่การตกลงเจรจานะครับว่าโจลานิเนี่ย นะผู้นำใหม่เนี่ยนะครับนะจะเลือกใครเป็นพันธมิตร ถ้าเกิดคุณไม่มีพันธมิตรนะเป็นมหาอำนาจเนี่ย คุณไม่มีสิทธิ์นะที่จะต้านทานอิสราเอลแน่นอนนะเพราะฉะนั้นคำวิงวอนของคุณเนี่ยนะมันไม่ช่วยอะไรนะครับเพราะว่าอิสราเอลไม่ฟังใครอยู่แล้วนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ